สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูหนึ่งอาชีพที่ อยู่ได้และก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าดำรงชีวิตอยู่ได้ในเศรษฐกิจปัจจุบัน ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นหนึ่ง ในไม่กี่อาชีพที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างพอเพียงนะครับ อาชีพนั้นก็คืออาชีพคนเลี่ยมพระ อาชีพของคนเลี่ยมพระเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่อยู่คู่กับสังคมไทย สังคมความเชื่อมาอย่างยาวนาน เพียงแต่ว่าใครสนใจที่จะเข้ามาทำเข้ามาพัฒนาฝีมือ หรือใครจะพัฒนาก้าวต่อไปในรูปแบบต่างๆ ในเรื่องของการเลี่ยมพระนะครับ แต่ณปัจจุบันที่ผมได้เข้าไปสัมผัสนะครับ ผมเอาพระไปเลี่ยม ผมไปนั่งคุยกับพี่ๆที่เป็นเจ้าของคนแผงพระหรือคนเลี่ยมพระ ทำให้รู้ อย่างหนึ่งว่ารายได้ไม่น้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่าง เขาเรียกว่าพอเพียง แล้วก็มีความสุขในเศรษฐกิจปัจจุบัน เดี๋ยวเราลองไปชมดูนะครับว่า บรรยากาศในการเลี่ยมพระแล้วก็คนเลี่ยมพระเขาอยู่กันแบบไหน เดี๋ยวลองไปดูครับ ผมอยู่กับบรรยากาศนะครับในการเลี่ยมพระ ผมอยู่ที่ร้านพี่น้องนะครับ พี่น้องเป็นคนที่เลี่ยมพระแล้วก็มีทัศนคติที่เป็นบวกในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมากมายเลยนะครับ แล้วก็อยู่แบบพอเพียงด้วยนะครับ ไม่โลภมากแล้วก็ทำตามกำลัง ตรงจุดนี้เป็นจุดดีของร้านนี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเหมาะกับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ที่เรามีความดิ้นรนต่อสู้แล้วก็ มุ่งมั่นที่จะหารายได้ แต่ก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพคนเลี่ยมพระที่สามารถอยู่ได้และก็รายได้ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อย่ามองข้ามทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับในตลาดสดในตลาดที่เขาวายแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมุมมุมหนึ่งที่ พี่เขาก็เอามาเป็นจุดในการเลี่ยมพระบรรยากาศก็เรียบๆง่ายนะครับ ใช่ไหมพี่พระนี่คือเลี่ยมให้ไม่น่าเกลียดพอใช่ไหม
ใช่ถูก
แต่ไม่ต้องให้สวยมากใช่ไหม
ไม่ต้องสวยมากแล้วเราไม่รู้จะเป็นเรื่องไม่เด่นทำไมนะเอาแค่ไม่น่าเกลียด
เอาแค่กันน้ำใช่ไหม
ได้แล้วก็
กันน้ำแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเกิดว่าแบบมีกระหนกอ่ะถ้ามีกระหนกอะไรพวกนั้นก็ถือว่า
ไม่น่าเกลียด แทงสิแทงยาก
ก็ถือยากขึ้น
อาจารย์ก็เอาแทงใช้ตะไบแทงก็ได้แล้วยิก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 
อ๋อ ก็มันก็จะทำให้ดู
มีงานเพิ่มขึ้น
งานเพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้น สวยงาม
มีงานเพิ่มขึ้น
สุดยอดมาก อุปกรณ์ในการทำพระพี่มีอะไรบ้างอะ
มีตะไบมีเลื่อย
ตะไบอันไหนนะครับตะไบ
ตะไบมันเยอะแยะตะบงตะไบเลื่อยตะไบรวมๆนั่นแหละ
แล้วก็มีเครื่องอะไรครับพี่อันนั้นเครื่องอะไรนะ
สว่าน มอเตอร์
มอเตอร์
สว่านแล้วก็มอเตอร์
สว่านแล้วก็มอเตอร์ สว่านอันนี้ใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรแค่นั้น
แล้วก็มีถังอะไรนะไอ้น้ำยา
โอ้ยน้ำยามันก็ต้องไปมัน <laughs> ซื้อเอง
ซื้อเองใช่ไหมแล้วก็แผ่นอะคริลิกแผ่นอะคริลิก
มันไม่ใช่อุปกรณ์นะ มันไม่ใช่เครื่องมือทำนะอันนี้มันคือ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่เครื่องมือนะอันนี้มันเป็น
อุปกรณ์
อุปกรณ์เสริม
เสริมเนาะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์เสริม แผ่นน้ำยา แล้วก็มีเลื่อยฉลุใช่ไหมพี่
อ่า
มีเลื่อยฉลุเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะพี่เนาะ
อ่า
เอาเป็นทำอาชีพได้ สามารถเลี่ยมพระได้หากินได้ตลอด ชีวิต
ที่สำคัญต้องมีฝีมือ
ที่สำคัญต้องมีฝีมือด้วยฝีมือขนาดไหนพี่ถึงจะทำเลี่ยมพระได้
เออ ก็เลี่ยมให้เป็นพระอะไรอ่ะ
เอาแค่พอประมาณ
ไม่ได้เอาแค่เลี่ยมแล้วเป็นพระ
เลี่ยมแล้วเป็นพระกันน้ำได้
อืม
มีฝีมือในการเลี่ยม มันเป็นงานศิลปะนะพี่เนาะพวกนี้เนาะ
ก็มีส่วน
มันเป็นงานศิลปะนะเพราะว่าเลี่ยมพระทำให้สวยงามแล้วก็กันน้ำไปได้ด้วย ผมมองว่ามันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งแล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้
ครับไปไหนน่ะพี่
เห็นอย่างนี้นะครับจะมีคนมาเลี่ยมพระกับพี่น้องเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีออเดอร์เยอะมากเลยมีพระที่อยู่ใน หล่อเลี่ยมค่อนข้างจำนวนเยอะมากจนทำไม่ทันอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจในเรื่องของอาชีพของคนเลี่ยมพระอุปกรณ์ต่างๆนะครับพี่น้องก็บอกว่ามีไม่เยอะมีไม่มากนะครับสามารถลงทุนได้ไม่เกิน 5,000 บาท
เพราะว่าอย่างน้อยๆเป็นคนไทยอ่ะ มันก็ยังดี
รวมทั้งหมด ที่ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นครีมไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา
ศพไม่มีญาติ
นะครับมันก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าการลงทุนไม่ยากแต่จุดหนึ่งที่พี่น้องบอกก็คือว่าจะต้องมีความอดทนมากๆเลย2ก็คือต้องมีหัวศิลปะมีความสามารถนะครับ แล้วก็3ก็คือว่าเลี่ยมพระ ให้เป็น ส่งให้เป็นการเลี่ยมพระมีฝีมือในการเลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เองก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ซึ่งก็มีอยู่ทุกอาชีพอยู่แล้ว แต่ว่าอาชีพนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า อย่ามองข้าม เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วซึ่งผมเองก็ขอความรู้นะครับ พี่น้องเปิดใจที่จะบอกว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้ก็มาเรียนรู้ในการเลี่ยมพระได้ โดยที่เขาก็อยากจะถ่ายทอดนะครับ ซึ่ง คนเลี่ยมพระไม่ได้ห่วงวิชา เพียงแต่ว่าใครมีความอดทนและมีความสนใจที่อยากจะทำ มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือคนเลี่ยมพระ แล้วเราก็ไปดูบรรยากาศทั่วๆ ของร้านเล็กๆนะครับ แต่ส่งพลังแล้วก็มีรายได้ที่ดีใช้ได้เลยนะครับ
อาชีพในฝันผม
ถูกต้อง